อ่ะก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนนะครับผมนี่ก็เป็นคลิป
มีแชมป์สถาน โอ้ยเฮียจีทีสามหนึ่งเก้า
สำหรับกิจ กิจกรรมนะครับผมบอย CH มายิงครับก็คือลงยิงกันมันๆสนุกๆครับผมไม่ได้เป็นไฮไลท์หรืออะไรทั้งนั้นนะครับผมก็คือยิงกันสนุกๆนั้นเลย
จัดหมดตู้เลยว่ะ เพื่อนอยู่ตรงนี้เลยที่เกิดอะ
นะก็คือเอามาตัดลงในนี้เลยกันว่า ยิงกันแนวนี้มันจะสนุกยังไงนะครับผมโอเคเราไปชมกันเลยไป
เอ็งอยู่ไหนเนี่ย
กำลังลง ตาย
ตาย บอยไหนวะ
บอยอยู่บ้านของฉัน
เต็มที่ชั้นทีเพื่อน
มันมีสามคนนี่หว่า มีฮันนี่เฮียไอชื่อยาวๆ ตายแล้วนี่หว่า บ้านตายแล้วบ้านเล็กอะ
อุ้ยตาย
ตายอ่ะ
เออ
ๆได้ครับ
ตายตาย
บอยอ่ะ
ไม่
บอยตายยังอีกตัวหนึ่งหน้าดิมิกอ่ะ
จะตาย
โอ้เพื่อนตายเฮีย
ตามหาพี่แล้ว
ข้อมือ
มือยากจัด
ตามหาพี่ตามหาพี่แล้ว
เป็นตาย
มันดันมาแล้วมันดันมาแล้ว
ช่วยช่วยช่วย โอ้ย
หลบไว้รอหลบไว้
บอยแตก
ไว้ตายหนึ่งแล้ว
สามสาม
สาม
หน้าพี่หน้าต้นไม้นะพี่ต้นไม้เล็กนะพี่ต้นไม้เล็กนะ หน้าพี่
เห็นยัง
ออกมาแล้วออกมาแล้ว ในบ้านก็มีเหรอ เดี๋ยวพี่ชาร์จมาให้น้องเลย เยี่ยมันยิงอยู่ไปหรือว่า
เป็นกัน รถตัวหนึ่งต้นไม้ตัวหนึ่ง
โอเค พี่ยิงได้
เฮ้ยมุมมือเล่นไม่ได้เพื่อน
แตกแตก แตกทีนึง
เดี๋ยวบ้านของฉัน จอยยังมีเน็ตเปล่าจอยยัง
บูบ้านตัวหนึ่ง
ไป
ดี
หลังบ้านตัวนึง
จะจอยจอยยังไม่พูดเปล่า
ตายบ้านตาย
เฮ้ยหลังเกิด
มีสูตรแต่บ้า สูตรแต่บ้าวันมีสูตร
แคนบอยบอยเกิด
ไม่เอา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 
เอาบอยหลังแตกแล้วบอย
ไม่ไอ้เช็คเกมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาดิสมาแป๊บนึง
บนหินหินมี
เข้าหลังเข้าหลังเข้าไอ้รีชาร์จใครวะเนี่ย
หลังเข้าเข้า
สกายฟอร์ดว่ะเฮ้ยเอาดิเอาแม่งดิ แชมป์ตาย ไอ้ เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยนี่วิ่งลง เราจะเราจะเล่นบนเล่นมาเก็ตเอาไงไอ้ขนาดไหนขนาดบนเล่นมาเก็ต
รถง่ายกว่า
รอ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 พี่มาพี่มา
โอ้โหแล้วเกิดมามีศพคนรอ
พี่มาแล้ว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 น้องน้องขึ้นรถคันนี้น้องขึ้นรถคันนี้ขึ้นไม่ได้ขึ้นรถคันนี้ขึ้นรถคันยังตรงนี้มานี่รถถังรถถังนะไม่ใช่คันนั้นนะรถถังนะคันนี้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 ขึ้นมามึงอย่าไปเก็บนี่คันนี้คันนี้รถถัง
อ่ะ เออไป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 
ไอ้เบาเบา
ให้ได้เขาให้ได้พี่ไหวไหวเยอะไปเปล่าเยอะไปเปล่า
เบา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 
ไอหนึ่งไอสัตว์ เฮ้ย เหี้ยแม่งห้าคนไอสัตว์ แฟดสี่สวนไอ้กีนตายชุดเดียว
เอาเอา
แต่ก็ไม่ได้ไม่ใช่ของโหดอะไรอ่ะ
หามากัน
ของธรรมดานั่นแหละ
ไอเกมนี่คือนี่นี่จะเป็นจังหวะที่พลิกล็อกน้อง นี่เป็นจังหวะที่พลิกล็อกน้อง
เฮ้ยกูมืดไอ้เหี้ยเอ้ยเยอะ
น้องนี่เป็นจังหวะที่พลิกล็อกน้องน้องจะเป็นการพลิกล็อกน้อง
เอาแล้วเอาแล้วใครมืด
ไปก็เดินขวาก็มาเหี้ย
ตายหนึ่งน้อง
อ้าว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 บอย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 รอดไหมบอยรอดไหม
สวย เฮ้ยทันตาลาหาง่ายนะ
อ้าวอ้าว
เฮ้ยกูตายเฮียตายเพียวเอง
โดนอ้อมโดนอ้อม
โอ
Fire in the hole!
้
ไม่ได้กินข้าวเลยนี่หว่าวันเนี้ย
เฮ้ยเบาๆ เอาซะเด้อเอาซะเด้อเอาซะเด้อ
ยิงมาที่หลังต้นไม้เพื่อน
ยิงมาที่หลังต้นไม้เพื่อน
จิบบอยไม่ตายเฉย
ระเบิดพี่ โอ้ยเหี้ยระเบิด
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยปล่อยมาเฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
ตายเหรอ
ตาย
มาแล้วพี่
ถอยมา
เปิดไอ้เหี้ยเอ้ยมันเริ่มเหลือสิบแปดแล้วสัตว์
จักรเลนพี่จักรเลน
เอ้ ย
มาแล้วพี่
โอ้โห
เฮ้ยยาฮู
โอ้โห
ให้เวลาดิสให้เวลาดิส
อะไรวะเนี่ย
ตั้งโลหนึ่งหนึ่งไก่แชมป์ดีกว่าหนึ่งหนึ่งไก่แชมป์มา
มามา
มาดิ
เออเออแชมป์มาดิแชมป์มึงเอา
ไอ้แชมป์มาดิมาไอ้แชมป์มา ไอ้แชมป์ไปไหนวะแชมป์มาดิ
มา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 เลยมาเลย
เนินเนิน
อย่ายิงเขานะอย่ายิงเขานะ
อีกนะอีกนะ
แพ้แชมป์ปะแป้งหน้าขาวเลย
ได้มา อ้าว
ปะแป้งหน้าขาวนะ
โอ้ โอ้ย ควรจองบอยพวกนี้เลยดีกว่า
รอบนั้นตั้งหลายคนลุมผมอะวันนี้ไปไหนหมดอะ
ไม่รู้วันนี้แม่งไม่ว่างกันนี่เอ้ย โคตรพลาดเลยอ่ะ
มามามาหนึ่งหนึ่งกับผม
มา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 แป๊บแป้งได้ข่าววะล่ะ
ผมขับ
แม็กก็สว่างด้วยดิบอยยิงดิ ต้องมีคนล่วงงานนี้ต้องมีคนล่วง งานนี้ต้องมีคนล่วง ล่วงแน่ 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 ล่วงแน่งานนี้ล่วงแน่ ล่วงแน่
เอ้ยยังแม็กหมดเมื่อกี้นี่โอ้โห ไอ้เฮียช้ำไอ้สัส เฮ้ยสกายฟอร์ดไปที่เอาไงวะสกายฟอร์ด ตายไปดิ ก็ยังไม่ตายเลย
ทำไมเขานั่งอยู่ตรงนั้นวะ
อ๋อโอเคพี่โอเค
ไม่ไม่ไม่
<laughs> แตก
มาใหม่ดิ